เรียกข้าว่าคุณหนูอันดับหนึ่งนะคะ เป็นซีรีส์ดัดแปลงมาจากนวนิยายของเซียนซานจาเคอร์นะคะ เรื่องนี้ได้พระเอกหนุ่มหล่อหวังซิงเยว่และก็นางเอกสาวสวยอูจินเหยียนนะคะ เรื่องย่อนะคะจะบอกเล่าเรื่องราวของนางเอกนะคะ ที่เกิดในตระกูลฐานะที่ไม่ได้ร่ำรวยมากมายสักเท่าไหร่นะคะ นางเอกสูญเสียครอบครัวเหลือเพียงพ่อเพียงคนเดียวที่โดนขังอยู่ และที่สำคัญสามีของนางเอกดันมีชู้และชู้รักของเขาอยากได้สามีนางเอกจนตัวสั่นนะคะ และสามีก็แบบว่าไม่ได้ใยดีนางเอกเลยนะคะทำให้ชู้นะคะ ได้มาทำการคอตะกอนางเอกนะคะทำให้นางเอกเครียดแค้นมากวิญญาณไม่เป็นสุขต้องแก้แค้นให้ได้นะคะ จนได้ไปสิงร่าง ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะที่มีฐานะร่ำรวยและที่สำคัญนะคะ ผู้หญิงสาวคนนี้ที่นางเอกเข้าไปสิงร่างนะ เป็นลูกขุนนางชั้นผู้ใหญ่ในราชวงศ์นะคะ บอกเลยว่าเป็นซีรีส์ย้อนยุคดราม่าโรแมนติก แล้วก็ความเข้มข้นในการแก้แค้นมันสุดๆนะคะ มีทั้งหมด 40 ตอนรับชมที่ Youku นะคะ